วัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักวันนี้เป็นวันอังคารที่14บ่พันวาคมวันนี้ผมจะต้องไปงานเทศากาลกินประทูที่จังหวัดสมุทรสงครามในช่วงนี้ประทูแม่กลองหน้างอคอหักหนังบาง ประทูที่ดีที่สุดทางมสมุทรสงครามก็จัดเทศการกินประทูขึ้นเรื่องของประทูนั้นันบว่าประทู โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยจะได้โปรตีนจากปลาทูที่อ,ร,อร่อยราคาไม่แพงในสมัยโบราณปลาทูถูกเหยียดยามว่าเป็นปลาที่ บนประทนมีคำพังเพยว่าปลาทูอยู่ทะเลปลาที่เรไม่สู้ดีซื้อเขาเยาราคาปลาใชพูดีเพราะว่าคนมีเงินจะมีปลาทะเลไม่ว่าจะเป็นปลากระพง ราจะรมเม็ดมารับประทานแต่ชาวบ้านธรรมดานั้นกินปลาทูกันมาตั้งแต่บุรมบุราเพราะว่าราคาถูกรสชาติดีน้ำพริกปลาทู ผมอย่างเด็กๆหม่อมย่าของผมเอาปลาทูสดแช่น้ำเกลือแล้วก็เอาไปนล่กจากนั้นแกะเอาแต่เนือ้อแลบป ลองทำดูหน้านี้เป็นหน้าประทูไปซื้อประทูสดมาแล้วก็เอามาทำให้สุกต้มในมน้ำเดือดแต่อย่าต้มนานต้มพอเนื้อขาวเอาพริกขี้หนู ขนมจีนให้ร้อนๆรับประทานกับปลาทูปลาทูสดนึ่งน้ำปราพริกสำหรับพริกที่ใช้นั้นควรจะเป็นพริกขี้ฟ้าเอามาย่างจนกระทั่งสุกฉีกออกมาขยำรวมกับ เียมน้ำปลาดีบีบมะนาวลงไปหน่อยหนึ่งรับประทานกับ ได้มีเทศกาลกินประถูจกดขึ้นเป็นประจำในวันนี้ผมจะต้องเดินทางไปแม่กลองชาวบ้านในตลาดในงานก็จะทำอาหารจากประถูมาบริบริการ ทูชูีปลาถูราดพริกต้มยำปลาทูปลาถูนึ่งปลาถูต้มเค็มล้วนแต่อร่อยทุกอย่างเลยเดียวไปแม่ลองที่ไรผมจะต้องซื้อปลาถูนึ่งที่ตลาดรถไฟ มาทีหนึ่งก็ราวๆยี่สิบทิงเอาใส่ตู้เย็นไว้ในตอนเช้าทอดสองตัวรับประทานกับข้าวต้มในตอนเย็นทำน้ำพริกเขา้าเอาประทูมาทอดผักยาก ประทูแหนมจะทำให้รับประทานข้าวได้มากหรือเกินขึ้นชื่อว่าประทูน้ำพริกประทูนี้เป็นอาหารหลักของเมืองไทยของคนไทยมาตั้งแต่โบราณราในช่วงนี้ ูแม่กลองตโตเต็มที่หนังบางเหนือนุ่มเป็นประทูในช่วงระยะเวลาที่อรอร่อยที่สุดทางแม่กลองก็เลยจัดเทศกาลกินประทูขึ้นเพราะว่าเราสามารถที่จะรับ ประกอบด้วยประตูมากมายหลายตระรอย่างสิ่งที่ผมจะต้องไปรับประทานให้จงได้ก็คือไปซื้อประตูหนึ่งมาซื้อมาหลายๆเข่งแล้วก็เอามาทำเมี่ยงประตู ที่เคยรับประทานเมี่ยงประทูมาแล้วถ้าได้รับประทานเมี่ยงประทูอย่างครบเครื่องจะเห็นว่าสวรรค์อยู่ในปากการเตรียมการสำหรับประกอบอาหารเมี่ยงประทูไม่ต้องเอาอะไร ไปซื้อประถูแม่กล่องโดยเฉพาะในเดือนธันวาคมซึ่งหวานมันแล้วก็มีเครื่องประกอบมีขิงมีหัวหอมมีพริกขี้หนูใบไม้ที่จะรับประทานด้วยที่เข้ากันที่สุดคือใบทองล เราก็ซอยหอมพริกขนูเอาน้ำปลาดีผสมกับน้ำตาลปี๊บสักเล็กน้อยพอให้มีหวานแซ่บไปสักหน่อยนึงจากนั้น ถ้าจะทำเมี่ยงประทูหอมแดงต้องมากหน่อยแล้วก็มีขิงซึ่งให้ความหอมและมีรสเผ็ดเล็กหน่อยหอเป็นคำคำด้วยใบทองหลังรับประทานเป็นเมี่ยงประทูจะเป็นกับแกลบ ไม่ต้องทำอะไรอื่นไต้ปมยำประทูก็จะเป็นอาหารที่โอชะสำหรับในเดือนนี้ชาประทูสุงรับรองว่าน้ำซุปนั้น เราไม่ต้องไปขวนขวายเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีซุปสำเร็จคือซุปขนอตั้งน้ำให้เดือดใส่ซุปขนอเข้าไปสองก้อนแล้วก็ปรุงรสการที่จะทำต้มยำเนี่ยจะต้องปรุงน้ำสก่อนให้มีเปรี้ยวมีเค็ม มีความหวานของสุทกทุบเปิกิีหนูใส่ลงไปรับรองต้งยมยำปลาทูจะอริดอร่อยเป็นสวรรค์นในปากอย่างแน่นอนในช่วงนี้แม่กลองมีเทศกาล กินประตูผมจะ อะไรก็อร่อยออยที่ง่ายๆรากผัชีพริกขีนูกระเทียมพริกไทยรากผัชีกระเทียมพริกไทยพริกขีนูตํารวมกันเข้าเอาปลาทูที่เขานึ่งมาแล้วเนี่ย หรือบางคนชอบประทูสดก็นำเอามาทอดแล้วก็เอาน้ำมันที่เหลือเนี่ยนะ รุงรสด้วยน้ำปลาดีลองทำดูง่ายราคาไม่แพงแต่จะทำให้ทันเปลืองข้าวมากเพราะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มกินเท่าไหร่ก็ไม่พอหน้านี้เป็นเทศกาลประทูลองทำดูครับครับรองไม่อร่อย